โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ที่ผ่านมาก็
รีบเฉลยจังอ่ะ มีทำไมรีบเฉลยอย่างเงี้ย
อ้าว
อ่ะกอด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 
เฉลยไอ้นี่ไง นี่
นั่นแหละทำไมรีบเฉลยอย่างเงี้ย
เพื่อนเพื่อนเดวมีลูกกันหมดนะ
เออไหนลูกเกลอ่ะ
เดวไม่มีลูกไง
ไอ้นี่ไงแคสเปอร์
ไม่ใช่ แค่แข่งอยู่
ไม่มีลูกอ่ะเดี๋ยวไม่มีลูก
เนี่ยพาลูกๆมารู้จักกันเนี่ยแม่เป็นเพื่อนกันก๊อต
ไม่มีลูก
คนผมน้ำตาลนั้นชื่อสกอตนะ คนผมดำชื่อเกอร์
เพื่อนเอาลูกมาแนะนำกัน
คนหัวโล้นชื่อด็อกแดก
ด็อกแดกด็อกแดก
ครับ
เรียกไม่ถูก เรียกไม่ถูก พี่ พี่ต้องเรียกพี่ชายผมว่าด็อกกาแดก
โอเค
ด็อกกระแดก
ใช่ด็อกกาแดก
สวัสดีครับคุณด็อกกระแดก
เรียกว่าด็อกกี้ครับพี่ด็อกกี้
เดี๋ยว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 พี่ด็อกพี่ด็อก
หันมาสิ
พี่พุดดิ้งแล้วพ่อล่ะ พ่อของลูกพี่ล่ะ
ใช่ไหนป้าอะไรยังไม่เห็นมีป้าเลย
อ๋อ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 
อะไรอ่ะเขาชี้ไปทางนี้อ่ะคือ
พ่อคนเดียวกันหรือเปล่าสองคนเนี่ย
คืออะไร
ไม่
คนนี้เหรอ นี่เหรอ
เยอะไปไหน
อุ้ยเขาชี้ไปทางนู้นน่ะ
อ๋อ
พี่โป๊งเป็นพ่อเป็นลูกเป็นพ่อของลูกพี่พุดดิ้งเหรอ
โอ้
พี่โป๊งทำพี่พุดดิ้งท้องตรงไหน
ก็เรียกพ่อดิ
ฮะพ่อตรงไหนหน้าไม่เหมือนเลย
นี่ไงเขาบอกว่าพ่อเองเนี่ย เรียกพ่อสิ
เออเขาชี้มาทาง
เรียกพ่อเองสิ
ไม่
ด็อกแดกกับโป๊งเหน่งอุ้ยเข้ากันเลย
เขาตรงไหนวะ
ฮะ
ฮะ
ชื่อปิ๊งต้องเหมือนกันเลยอ่ะ
เออเออว่ะใช่เลย
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
นี่คือเส้นทางสุดท้ายแล้วครับ สุดปลายทางแล้วจริง ๆ ครับ
ว้
มากันถึงตรงนี้เลย ไม่มีต่อจาก
เสียวว่ะเสียวว่ะไอ้เหี้ยขี้จะแตก
หรืออะไรก็ตาม
ขี้จะลาด
ชิงแชมป์แล้ว สิบสอง สิบสอง มาตัดสินแชมป์กันว่าใครจะเป็นแชมป์ฉะนั้นแล้วนี่คือโอกาส
ดีเค
ที่ทุกคนจะเชียร์กันแบบสุดเสียงเลยครับ ไม่ต้องเกรงใจ
ดีเคต้องแชมป์ดีเคต้องแชมป์ดีเคต้องแชมป์แค่นั้นพอ
ขอแค่ประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นครับ ที่พวกคุณจะได้เชียร์กันแบบสุดเสียงนะครับผมพิมพ์ ดี เค พิมพ์ DW กันเข้ามาครับแล้วมารอดูว่าใครจะเป็นแชมป์ของซีซั่นนี้ครับ
ดีเค
บัลลังก์นี้ครับ ถึงจะมีหลายทีมที่อยากได้นะพี่ต้าแต่มีเพียงผู้เดียวเท่านั้นครับที่จะได้ก้าวขึ้นไปและนั่งเชยชมนะครับกับคำว่าแชมเปี้ยน หรือว่าผู้ชนะเลิศของรายการของเราครับ ตอนนี้ครับ Grand Theft Auto ไฟว์ Pro League สองพั พันยี่สิบสี่ Summer แดมคิดดูไว้ครับ ใครจะได้เป็นแชมป์ดูไว้ฝั่งขาวและแดมคิดฝั่งสีดำชนะเท่ากับแชมป์และเงินรางวัล แปดแสน บาทครับ เริ่มต้นขึ้นเป็นที่เรียบร้อย
ดีเค
ครับสูดหายใจ
ทำได้
ลึกๆครับ
ทำได้ดีเคต้องทำได้ เชื่อสิทำได้
อย่าเพิ่งหัวใจวายตายกันไป ครับผม นี่คือ
ดีเคสู้ๆเว้ย
โอกาสเดียวแล้วที่เราจะได้เห็นความมันบทสรุปในวันนี้นะครับผมมารอดูกันว่าใครจะเป็นแชมป์ทุกคนครับพกยาดมไว้ข้างกายกำไว้
เอาเว้ย เล่นนี่เหมือนเล่นเทนนิสเว้ยเพื่อน
และ มาแล้วที่เรียบร้อยครับเหมือนจะไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่รอช้าครับทางฝั่งของแดมคิดครับเข้ามาแล้ววนๆกันมาพยายามจะเปิดเข้ามาที่ดูไว้ครับและคิวแรกขึ้นมาเป็นของกลาไปเก็บลูเทอร์มาได้ครับแต่ดูไว้ขึ้นมาเป็นสองต่อศูนย์ครับไปไปเก็บพาดามาได้อีกเอาแล้วกลายเป็นว่าทางฝั่งของแดมคิดก็ตีขึ้นมาได้เป็นหนึ่งต่อสองแล้วภัยพิบัติไปเก็บโบนีมาได้เป็นสามต่อหนึ่งแดมดูไว้มาเหมือนจะเปิดได้ดีครับเป็นสี่ต่อหนึ่งมันที่เรียบร้อยครับไปไปเก็บสมหมายมาได้แล้วปาดกันไปปาดกันมาตอนนี้เป็นห้าต่อหนึ่งครับไปกี้เก็บแคสเปอร์ไปอีกครับแล้วหกต่อหนึ่งไหลขึ้นมาเป็นไปเก็บโฟกี้มาเจ็ดต่อหนึ่ง เจ็ดต่อหนึ่งขึ้นมาแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้แดมคิดครับเมื่อลำบากขึ้นมาเป็นสองต่อเจ็ดมาได้ฮะ
จอห์นเวอร์ครับเก็บไปวิบัติเทรดกลับคืนมาเหมือนกัน สอง ต่อ เจ็ดครับตอนนี้ผ่านมา หนึ่ง นาทีเพียง หนึ่ง นาทีเท่านั้นแต่ใส่กันเยอะจริงๆครับชูยะมาตามเก็บมือปืนจากวิลเลียมของแดมคิดแบบนี้ขนมจีนโดนเก็บกันไปชูยะเก็บวิลเลียมมาตอนนี้ เก้า ต่อ สามไมกี้เล็กเก็บซามมามาอีก สาม คะแนนเท่านั้นดูไว้จะเป็นแชมป์ของรายการนี้แล้วปลายเก็บจอห์นเวอร์กันลาเก็บลีโออีกหนึ่งเท่านั้นแล้ววิ่งตามฟินหน่วยกันเป็นคาราวานเลยครับเรียบร้อยและแชมป์ของการแข่งขัน จี บี แอล สองพันยี่สิบสี่ Summer ได้แก่
ดูไว้ เอาเลยครับสุดเส้นทางมาเป็นสีขาวครับโอ้โหกลายเป็นว่า
ไม่เป็นไรเว้ยเพื่อนเก่งแล้วเว้ย
กลับมาได้ครับดูไว้ครับหลังจากที่แดมคิดครับคว้าสถิติมาได้ดีเหลือเกินครับ มาได้ครับ ลงไปสายล่างกลับขึ้นมาสายบนมาท้าตำแหน่งแชมป์และกลับขึ้นมาเป็นแชมป์ได้นั่นเองครับผมสำหรับดูไว้ครับโอ้โหวันนี้ครับสมราคาคู่ชิงจริง ๆ ครับสำหรับทั้งแดมคิดและดูไว้ครับ ต้องแสดงความเสียใจให้กับแดมคิดแต่ก็ถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่ดุเดือดมากๆ เก่งมากๆจริงๆครับ มาถึงที่ สอง ด้วยสถิติไร้พ่าย แล้วกลับมาเป็นครองอ่ารองแชมป์ไปได้ต้องปรบมือให้ก่อนสำหรับแดมคิดในตำแหน่งที่ สอง นะ ที่คว้าไปได้นั่นเองครับ ทุกคนครับพิมพ์เข้ามา แปดแปดแปด ก็ได้ ถ้าไม่มีใครไม่มีใคร emote ปรบมือพิมพ์ แปดแปดแปด เข้ามาให้กับแดมคิดครับหัวใจสีแดงกันเข้ามา และอันดับต่อไปพิมพ์ทางฝั่ง แปดแปดแปด ให้กับดูไว้ที่เป็นแชมเปี้ยนในซีซั่นนี้ด้วยนั่นเองครับ
โอ้ เอางี้คือแดมคิดไม่มีใครปฏิเสธเลยว่าเขาคือหนึ่งในใต้ล่าจริงๆ โหด ทุกย่านอาวุธทำได้ดีมาโดยตลอดนะครับ ตรงนี้ขอแสดงความเสียใจจริงๆ ที่ไม่ได้แชมป์นะ อีกก้าวเดียวเท่านั้นครับทำได้ดีมากๆครับ อย่างที่พี่ตาบอกเลย แปดแปด ให้แดมคิดแต่สุดท้ายอย่างที่ผมบอกไปแล้ว บัลลังก์มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น และคนที่ได้เหยียบไปนั่งบนบัลลังก์ใน จี บี แอล สองพันยี่สิบสี่ Summer ได้แก่ดูไว้ The Legend ครับ โอ้ แสดงความยินดีเลยครับ รับเงินรางวัลจากสปอนเซอร์ของเราที่รวมให้กันมาเนี่ย รับไปเลย
และหนูก็โดนกินเหรอในเมืองอ่ะ
ครับ
ไม่เป็นไร
แต่ก็ต้องบอกเลยว่าตรงนี้ดูไว้ผ่านอะไรมาเยอะมากๆเลยนะครับผมอะที่โอ้โหคืออย่างที่เราได้เห็นเราได้ดูกันมาตลอดโอ้โหหลายสัปดาห์หลายเดือนสามสี่คือครึ่งปีที่ดูกันมาดูไว้พิสูจน์ตัวเองเลยครับว่าเขาเหมือนเรียกว่าสมควรที่จะขึ้นไปยืนอยู่บนบัลลังก์ของแชมป์จริง ๆ ครับ
เอาละครับผมทุกคนครับ ร่วมกันยินดีให้กับตำแหน่งแชมป์รองแชมป์หรือไม่จะเป็นที่ สาม ที่ สี่ ที่ ห้า ที่ หก ที่ เจ็ด ที่ แปด ที่ เก้า ที่ สิบ จนถึง สามสิบสอง วันนี้ด้วยนะครับผมที่ร่วมกันแข่งกันเข้ามาครับ สามสิบสอง ทีมวันนี้ สามสิบสอง ทีมในรอบนี้เก่งกันมาก ๆ จริง ๆ ครับ แล้วก็ยินดีให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเลยที่ไม่ว่าจะเชียร์ทีมอะไรกันอยู่นะครับ ภูมิใจในทีมตัวเองเข้าไว้ครับผมนี่คือโอกาสดีมากๆแล้วจริง ๆ ที่ ทีมของทุกท่านได้ผ่านเข้ามาถึงตรงนี้ครับ เดี๋ยวไปติดตามกันต่อในรอบ Winter ว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับวันนี้ครับดูไว้คว้าแชมป์ไปนั่นเองครับผม
โหต้องบอกเลยนะครับว่าต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านอีกหนึ่งครั้งเลยนะครับเนาะพี่ตาเนาะติดตามกันมาเอาจริงๆ ถ้าย้อนไปถึงรอบ Open Qualifier ก็คือตั้งแต่ช่วงต้นปีเลย จนมามีถ่ายทอดสดนะครับช่วงประมาณเดือนน่าจะประมาณเดือนห้านะครับเดือนสี่เดือนห้าประมาณนั้น แล้วจนถึงตอนนี้นี่คือปลายเดือนมิถุนายนคือผ่านครึ่งปีมาแล้วนะครับพวกเราก็ติดตามกันมาตลอดเลยนะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านจริงๆนะครับแล้วก็คิดว่าการแข่งขันของเราเนี่ยก็น่าจะมอบความบันเทิงกับท่านผู้ชมทุกท่านไปไม่มากก็น้อยนะครับผมทุกๆแมตช์เลยนะย้ำอีกครั้งหนึ่งอย่าลืมนะครับไปให้กำลังใจทีมที่ทุกท่านเชียร์ทีมที่ทุกท่านชอบด้วยนะคิดว่าตอนนี้เนี่ยสตรีมเมอร์แต่ละช่องเนี่ยทีมที่อาจบางทีเขาอาจจะไม่ได้เข้ามารอบลึกๆอะไรเขาอาจจะต้องการกำลังใจอยู่ก็ฝากไปติดตามสตรีมเมอร์เหล่านั้นด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณอีกหนึ่งอีกหนึ่ง factor เลยพี่ต้าอีกหนึ่งฝ่ายเลยขอขอบคุณทุกทีมจริงๆนะครับพวกเราได้เห็นแล้วนะว่าพวกคุณตั้งใจเต็มที่กับทุกๆการแข่งขันจริงๆนะครับ
ใช่ขนาดเราเป็นคนเชียร์เรายังกดเรายังแบบว่าไอ้นี่เลยแล้วถ้าเป็นคนเล่นเนี่ยเหี้ยกูเล่นยังไงก่อนแบบว่ามือสั่นแดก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 อะ นี่เกียวลืมเกียวลืมไม่นี่เชียร์ ไม่เป็นไรทุกคน แบบ ดี เค ทำเต็มที่แล้วแล้วก็ทำเก่งมากๆเลยแล้วก็มาถึงจุดนี้ได้มันไม่ใช่ง่ายๆอ่ะผ่านมาเป็น เป็นร้อยเป็นพันทีมอ่ะกว่าจะได้มาอยู่ตรงเนี้ย คือได้ครูได้แบบอันแบบ รองชนะเลิศก็แบบ เก่งแบบ มากๆแต่ว่าตอนเนี้ยหนูจะตายไม่มีไอติมกิน
ถ้าน้องมาอาจจะเป็น
เกลอยากเล่นแบ็คบ็อกไหมเกล